จากประเด็นที่คุณนุกเกอร์กฤษกรนะครับผมอดีตพระเอกของหมอลำอีสานนครศรีได้ออกมาโพสต์เมื่อ
ค่ะ
สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วพี่ยาย่า
ค่ะ
แล้วก็มีเฮียหน่อยเข้ามาคอมเมนต์ด้วย
ค่ะ
และหลังจากนั้นเฮียหน่อยก็ได้เอาไปโพสต์ผ่านทางหน้า Facebook เฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับผมได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูโพสต์ของคุณนุกเกอร์ก่อนนะครับโพสต์แรกนะครับที่คุณนุกเกอร์โพสต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อานุกเกอร์กฤษกรก็ได้โพสต์บอกว่านะคะ สวัสดีครับ ถ้าอ่านจนจบจะเลอะมาก ผมว่าจะนิ่งๆแล้วครับ แต่ผมกำลังทำการใหญ่ไม่อยากถูกมองว่าไม่ดี
อืม
มาถึงณจุดจุดนี้แล้ว ผมจะพูดแบบไม่กักแล้วนะครับ ผมอยู่รัตนะ ผมอยู่เสียงอีสาน ผมไม่เคยลา ไม่ตกฉาก ไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์แล้วขึ้นลำบ่ได้ไม่มีเลย
อืม
ป่วยไข้ก็ต้องขึ้นเวที นั่นคือหน้าที่ของคนที่ได้รับบทบาทหลักของวง ผมรู้ดี แต่ผมมาอยู่อีสานนครศรีลาป่วยหนัก ไปงานนอกระหว่างงานมันมีเหตุผลมูลเหตุที่ไปที่มาครับ ผมได้คุยตกลงกับเฮียหน่อยกับบอสโน้ตเจ้าของวงอีสานนครศรีก่อนที่จะเข้ามาอยู่วงแล้วครับ
อืม
ประเด็นที่จะชี้แจง หนึ่ง ข้อตกลงเงื่อนไขที่เฮียหน่อยบอสโน้ต
อืม
รับตกลงกับผมไว้แล้วที่หลายคนยังไม่รู้ สอง เรื่องบทบาทหน้าที่ที่ผมได้ได้เป็นบทหลักเพราะ สาม ขอตั้งคำถามกับหลายคนกับหลายงาน โชว์ของผมไม่มีแดนเซอร์ขึ้นเต้น โดยที่ผมไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็มีวงเล็บบอกว่ามาตรการบทลงโทษผมหรอ
อืม
เป็นคำถามเนาะ
อืม
เสียงสั่งมาว่า แฮชแท็กคำสั่งจากเบื้องบน
อืม
ห้ามแดนขึ้นโชว์บักนุกเกอร์ มันคืออะไรเหรอครับ
อืม
อ่า ข้อที่สี่ คนอื่นๆกินเหล้าในเวลางานขึ้นขั้นหนักจนเสียงานทำไมไม่เอามาพูดเป็นประเด็น
อืม
ทำไมต้องมาจี้ประเด็นแต่ผม มันคืออะไรล่ะครับ
อืม
แล้วก็ต่อไปว่าตลอดระยะเวลาที่ผมมาอยู่วงอีสานนครศิลป์ ผมกับเฮียหน่อยและบอสโน้ตคุยและตกลงกันเข้าใจกันทุกอย่าง ก่อนเข้ามาอยู่วงแล้ว ผมอยากรู้ว่าบุคคลที่สามหรือที่ไม่หวังดีกับผม มานั่งคุยร่วมตกลงกับผมด้วยเหรอครับ
อืม
รอฟังชี้แจงจากไลฟ์พรุ่งนี้แบบละเอียดฟิกเวลาไม่ได้เพราะผมยุ่งทำร้าน
อืม
อ่า ร้านสยามภูไทยเนาะ แฮชแท็กสยามภูไทยหนักมากๆ
ครับผม
อ่า แล้วก็มีต่อไปว่า ใครดีใครชั่วรู้อยู่แก่ใจตัวเอง หลอกใครหลอกได้แต่หลอกใจตัวเองไม่ได้ครับอ่า ยาวเหยียดเลย
อืมอ่าอันนี้ก็คือโพสต์ที่คุณนุกเกอร์โพสต์ใช่ไหมเข้าไปดูคอมเมนต์กันหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
เยย่านี่
ค่ะ อือฮึ
เหมือนมามีคอมเมนต์ในนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ช่องนี้เนาะ
อืมฮึ
อืม
คอมเมนต์ก็คือ
คอมเมนต์เยอะนะ
คอมเมนต์เยอะมากๆเลยสำหรับโพสต์ของน้องนุกเกอร์นะคะในโพสต์นี้
อืม อืม
ใช่ค่ะ แล้วที่เป็นประเด็นก็คือที่เราได้หยิบยกมาพูดก็คือ เอ่อ บอส เฮียหน่อยเนาะเฮียหน่อยได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ
อือหือเฮียหน่อยก็มาคอมเมนต์ เดี๋ยวขอเข้าไปดูนะอ่านี่ไงครับบอกว่าข้อสามนี่หาตัวคนที่พูดส่งมาให้ด้วยนะครับ
อ่า อือหือ
อืมจะได้รู้ว่าใครแอบอ้างคำสั่งครับเฮียหน่อยออกมาโพสต์แบบนี้นะครับผมและล่าสุดเฮียหน่อยก็ได้เอาข้อความของคุณนุกเกอร์แหละที่คุณนุกเกอร์โพสต์แล้วก็ไปโพสต์ในเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับเนี่ยบอกว่า
ค่ะ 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 อืม
จากเหตุการณ์นี้ขอชี้แจงแบบนี้ครับอ่ะ
อืม อืม
อืม
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เฮียหน่อยก็ได้มาโพสต์เนาะแล้วก็ได้แคปที่น้องนุกเกอร์ได้โพสต์เนาะบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ขอชี้แจงแบบนี้นะครับผมกับบอสไม่เคยมีคำสั่งห้ามแดนขึ้นโชว์ของศิลปินแน่นอนมีแต่ขอร้องให้น้องๆแดนขึ้นทุกเพลงซะมากกว่า
ครับ อือฮึ อืม
เพราะเราแคร์เจ้าภาพและแฟนๆต้องคุ้มค่าที่จ้างและมาดูวงเราเป็นสำคัญดังนั้นบุคคลใดที่แอบอ้างว่าเป็นคำสั่งจากเบื้องบน
อืม
ช่วยติดต่อไปเคลียร์กับน้องนุกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ไม่อยากให้เหตุการณ์พูดไปเรื่อยๆแบบนี้บ่อยๆ
อือฮึ
เพราะมันมันทำให้ภาพลักษณ์ของวงเสียหาย
ครับ
มีผลต่อการจ้างงานของเจ้าภาพทำให้กลุ่มคนที่เขาตั้งใจมาทำงานเลี้ยงสร้างอาชีพเลี้ยงครอบครัวต้องเดือดร้อนการที่มีคนหรือกลุ่มคนเดือดร้อนจากการกระทำของเราไม่ว่าจะจากการพูดการกระทำหรือการสร้างกรรมต่อกันแล้วดังนั้นหยุดสร้างกรรมต่อกันเถอะครับแฮชแท็กแค่หยุดเราก็เจริญแล้วครับปลอผมกับบอสและน้องนุกเกอร์มีการพูดคุยกันในการในการลงจากวงด้วยดีไม่มีปัญหาที่ไม่ดีต่อกันทุกกรณีครับอ่า
อืม ครับ อื ม
นี่เป็นโพสต์ของเฮียหน่อยนะคะได้ออกมาชี้แจงค่ะแบบนี้
ครับผม
อืม
อืมแล้วก็ยังมีนุกเกอร์น้องนุกเกอร์ก็มามาคอมเมนต์นะอืมมีมาคอมเมนต์ในในใต้โพสต์เฮียหน่อย
คอมเมนต์อีกเหรออืม อืมฮึ
นี่หลายคอมเมนต์เลยเหมือนมาตอบกลับคอมเมนต์ที่เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมไม่เคลียร์กันให้จบ
อ๋อมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในในใต้โพสต์ของเฮียหน่อยแล้วน้องน้องนุกเกอร์ก็บอกว่ามาคอมเมนต์กลับเนาะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่เคลียร์กันให้จบต้องให้คนคนรู้ด้วยให้กำลังใจเฮียและบอสจ้าซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจเฮียหน่อยเนาะกับบอสโนตเนาะน้องนุกเกอร์ก็ได้มาตอบกลับเลยว่าไม่ได้ต้องการให้คนรู้เลยครับมีคนปั่นอืมคอมเมนต์เสียหายเสียผมด้วยเพราะผมกำลังทำกิจการใหญ่เสียวงด้วยนะครับเสียวงด้วยครับอ่า
อือฮึ ใต้โพสต์ของเฮียหน่อย อืม อืม ครับ อือฮึ อืม ครับอืม
อืม
มีอีกนะพี่ย่านี่ไง
มีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะนี่มาอีกแล้วหยุดได้แล้วคนปั่นนั่นความหวังดีประสงค์ร้ายให้หยุดซะ
ครับ
น้องนุกเกอร์ก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์ว่าถูกต้องแล้วครับคนคอมเมนต์ควรหยุดปั่นได้แล้ว
อือฮึ
ผมกับเฮียหน่อยและบอสโนตไม่มีปัญหาอะไรกันเลยครับเคารพเหมือนเดิมทุกอย่างอืมนี่
ครับผมอ่าแล้วล่าสุดน้องนุกเกอร์ก็ได้ออกมาโพสต์อีกแล้วนะพี่ยาย่าสองโพสต์ล่าสุดใช
โอ้ สองโพสต์เนาะนี่เนาะ
่
อ่ะสองโพสต์ล่าสุดเราติดตามโพสต์น้องนุกเกอร์หน่อยเรื่องนี้น่าจะเป็นประเด็นเลยแหละ
ครับอือฮึ ครับผม
อ่ะน้องนุกเกอร์ได้โพสต์ต่อเลยบอกว่าไม่ได้อยากให้คนนอกรู้เรื่องไม่ดีของหลังเวทีนะครับแต่มีประเด็นมาคอมเมนต์ออกสื่อผมก็กลัวเสียหายตัวเองเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะผมกำลังทำกิจการใหญ่ลงทุนหลักล้านก็แค่ออกมาปกป้องตัวเองและลูกน้องที่จะมาทำงานด้วยอีกหลายคนแบบตรงไปตรงมาและพูดความจริงครับอ่ะอันนี้เป็นโพสต์แรกนะคะ
อืม ครับผม
และโพสต์ที่สองน้องนุกเกอร์ก็เลยบอกว่าความนิ่งชนะทุกอย่างครับพูดถูกแต่มันใช้กับทุกสถานการณ์ไม่ได้ด้วยครับ
ครับ
ผมนิ่งธุรกิจผมเดินมาคอมเมนต์ผมในทางเสียหายผมก็ต้องนิ่งแมนบอกครับบอกผมทีนี่เป็นคอมเมนต์จากน้องนุกเกอร์เอ้ยเป็น
อืม อืม
โพสต์จากน้องนุกเกอร์ค่ะ
ครับผม อ่ะยังไงเรื่องนี้เป็นมายังไงสรุปก็คืออาจจะเป็นประเด็นมาตั้งแต่ว่าที่น้องนุกเกอร์ได้ประกาศอำลาวงอีสานนครศรีหลังจากที่อยู่ด้วยกันมาหนึ่งฤดูกาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ได้อำลากันลงกันอย่างสวยนะ
ใช่ค่ะ
อืมไม่ได้ลงกลางฤดูกาลหรือว่ายังไงเนาะน้องก็ได้อยู่จนจบฤดูกาลแล้วค่อยประกาศลงใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงมีคนโยงโยงไปถึงไหนไปโยงเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ประเด็นหลาย ๆ อย่างเนาะซึ่งหลาย
อืม
ๆ คนตอนแรกก็จับตาเลยแหละว่าน้องนุกเกอร์น้องน้องนุกเกอร์เนี่ยจะไปขึ้นวงไหนหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ก็เปล่าเลยน้องนุกเกอร์ก็ได้ไปลงทุนอย่างที่บอกว่าทำเป็นร้านอาหารเนาะทำเป็นร้านอาหารทำเป็นกิจการของตัวเอง
อืม ครับ อืม
ก็นั่นแหละแล้วก็มีข่าวคราวแบบนี้ขึ้นมาอีกอืม
อืมอืมอืมเพราะว่าก่อนหน้านี้สี่วันที่แล้วอ่ะที่คนจับตามองน้องมากๆเลยว่าน้องจะไปขึ้นวงไหนหรือน้องจะประกาศอำลาหมอลำไปเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยน้องก็ได้ออกมาโพสต์อย่างเงี้ยพี่ยาย่าอ่ะขออนุญาตพี่ยาย่าอ่านอ่า
อ่า อือฮึค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อ๋อสี่วันที่แล้วนะคะอ่าน้องนุกก็ได้โพสต์ว่าผมเข้าใจในส่วนที่ผมบ่ได้ขึ้นวงหมอลำใหญ่แล้วด้วยครับพี่น้องบางคนเพิ่นก็เศร้าติดตามผมแล้ว
ครับ อืม
เพราะผมออกมาทำร้าน
อืม
ร้านอยู่ตัวผมก็รับงานอีเวนต์งานนอกน้ำคือเก่าอยู่ครับไปช่วยงานได้ครับบางสันเดะ
อืม อืม
ผมอยากลองมาเป็นนายตัวเอง อยากพัฒนาชีวิตตัวเอง ให้มั่งมีเจริญขึ้นไปหน้า ผมได้รับโอกาสนี้แล้ว ผมยังมีไฟมีแรงสู้อยู่บ่รู้ว่าข้างหน้าผมสิล้มลุก สิเจอแรงกดดันอุปสรรคต่างๆ สิสู้จนสุดพุละครับขอแค่พี่น้องอยู่ข้างๆให้กำลังใจผม
อืม
แต่ความสัมพันธ์บ้านฮักนุกเกอร์ เอ็น เค ผมยังคือเก่าเพราะผมคิดว่าบ่จำเป็นที่ต้องมาหากันเฉพาะผมอยู่บนเวทีหมอลำใหญ่
อืม
พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกคน
อืม
ผมไปมาหาสู่คือเก่าไปเล่นไปเที่ยวพาไปกินข้าว ไปฟังลำนำกันพ่อกันพ่อกันงานนอกพ่อพ่อกันยุรานผมก็ยิ่งได้เจอกันบ่อยขึ้น
อืม
ผมมองบ้านฮัก เอ็น เค เป็นครอบครัวใหญ่ครับ ผมไม่ได้มองเป็น
อืม
เอฟ ซี ในช่วงชีวิตที่เป็นหมอลำผมได้รับความดูแลเอาใจใส่ support จากพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผมดีใจครับ ต่อจากนี้ถ้าแนวโน้มกิจการของผมดีขึ้น ผมกับบอลลืมสุคนคือเก่าครับแฮชแท็กมันได้ฮักกันไปแล้วแฮชแท็กเฮ็ดจังใดได้ล่ะครับนี
อืม อื
่
มอันนี้ก็คือเป็นโพสต์เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าจะไปขึ้นวงไหนหรือว่าจะไปอยู่ไหนหรือเปล่าน้องก็ได้ออกมาบอกว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นหมอลำวงใหญ่แล้วแล้วก็จะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองเหมือนเป็นนายตัวเองเนาะแล้วมีโอกาสจะได้ไปรับเชิญหรือว่าไปทำงานเป็นอีเวนต์อย่างเงี้ยรับเชิญบนเวทีอย่างเงี้ยได้น่าจะมีโอกาสอยู่แต่คงไม่ได้ไปขึ้นเป็นพระเอกหลักของวงเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็จะรับเป็นจ็อบๆไปแหละ เพราะว่าทำกิจการแล้วก็เข้าใจดีว่าถ้าทำกิจการเป็นร้านอาหารนี่พวกนี้คือต้องให้ให้อยู่ตัวก่อนเป็นอาจจะเป็นปีนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ อืม
อาจจะครึ่งฤดูกาลไปแล้วถึงจะได้เห็นนุกเกอร์ไปรับเชิญบ้าง
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเปิดแรกๆอ่ะจะยังไม่นิ่งหรอกระบบต่างๆเนาะเราเข้าใจดีเรื่องร้านอาหารเรื่องงานบริการต้องเป็นต้องเป็นหลักอยู่แล้วอืม
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นคนโยงก็เลิกโยงได้แล้วเลิกไปปั่นได้แล้วเพราะว่าวันนั้นเฮียหน่อยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันน้องก็เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
จบกันด้วยดีแหมคุยกันเคลียร์กันได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกันเนาะเราให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วกันครับให้กำลังใจทั้งคุณนุกเกอร์กฤษกรนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ขอให้ร้านก็ มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีคนอ่าลูกค้าเยอะๆเออ่
ค่ะ ใช
แล้วก็ขอให้อ่าอย่างวงอีสานนครศรีฤดูกาลหน้านะครับผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยอีสานนครศรีจะต้องมาแรงแน่นอนหลังจากที่เปิดฤดูกาลแรกมาอย่างสวยงามมากๆถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยเนาะแล้วก็ยังเหลือพระเอกนางเอกอีกหลายคนที่เป็นตัวหลักๆอยู่ในวงนะครับอ่ามารอดูกันฤดูกาลหน้าว่าอีสานนครศรีจะเป๊ะปังแค่ไหนนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
ครับ
กดแชร์ กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ